เป็นอดีตเราเคยเป็นอะไรกับเฮียนัท
เป็นแฟนกันจ้า
เป็นแฟนกันค่ะ
จ้า
พูดได้เต็มปากเลยนะ
I love you.
I love you อุ้ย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 
I กลัวตก
พูดได้เต็มปากด้วย
แล้ว
ฮะ
ทำไมถึงเลิกกันอ่ะถามหน่อยทำไมถึงเลิกกัน
เขามีแฟนแล้ว
เขามีแฟนใหม่แล้วเราอกหักไหม
มา โอกาสเสียใจ
นานกี่วันกี่วัน
แฟนคอตายเสียใจจ้ะ
โอ
เขามีแฟนใหม่แล้ว
้ แล้วเราเสียใจเลย แล้วเราไปเจอกันที่ไหนที่เราคบกันเจอกันที่ไหน
บ้านฉาง
บ้านฉางเขาใครจีบใครก่อน
พี่เขาจีบแสดง
ไม่ใช่
เขาจีบคำแรกเขาจีบว่าอะไรพูดว่าอะไร
มา I love you I love you
โอ้โห
เนี่ยซื้อดอกไม้ให้สาว
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ อันนี้อัน
เฮ้ยเหมือนมันมีฝาแฝดแล้วเนี่ย
อันนี้ยายเขาทำ100ยายที่บ้านเขาทำ
อ๋อเฮียเอาอันไหนเอามา100
ช่วยยายอ่ะยายเขาฝากขายน่ะยายไม่มีตังค์กินหมาก
ไม่ เอา
แพง
เหมาของเจ๊เลย100
6 พวง 100อ่ะ
เอาคงละ
กูเอาไปทำอะไรวะป้าอย่าไปทำอะไร
ไม่ก็เมียเก่าแกไง
ซื้อแก้บนแฟนเก่า
เอ
เขิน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 ทำไมอ่ะ
อเขิน หมอปลา
เออเป็นไง
มีคนเดียวกันแหละคนบ้านฉางเหมือนกันเนี่ย
ไป
เอาไปให้เขาหกพวง
I love you จับมือจ้า
จับมือหน่อยจับมือหน่อยโอ้ยโอ้
โอ้โอ
ย้ โอ้ย
ไม่ปล่อย
โอ้
อ๋อ
ด้วยไม่ปล่อย
ไม่ปล่อยด้วย
เขินเขิน
แล้วเรา
เอาอะไรให้เขาละไหน100อ่ะ
นี่ไงนี่ไงอันนี้ไง
เอาดอกแล้วนี่อ่ะดอกเท่าไหร่
เดี๋ยว20
เอานี่ดีกว่า
เอาเนี่ยมันหนักเอาให้อ่ะให้ มันหนัก
หมดนี่เลยไง
มันถือหนัก
อุ้ยลุก
ไม่ใช่มันหนัก
เอาแล้วเอานี่เป็นไงอ่ะ
6 พวง 100 6 พวง 100
6 พวง 100ไงเฮีย
ใช่ใช่ใช่
ก็ช่วยแฟนเก่าไปเถอะ
ไม่ต้องเอามาถึง6 พวงเอามา5 พวงพอ
เกรงใจ
เอาเกรงใจแฟนอีก
ไม่ชอบใจแล้วเหรอ
ไม่
อ่า
นี่ตลอดต่อเถียงด้วย
มีคน หลุดมือ
มางี้เลยมางี้
พี่เขาชื่อ
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้มันอยู่สัตหีบแล้วเนี่ย
หนูยากเล่ พี่ชื่ออะไรอ่ะ
จริง
มาจากไหน
สัตหีบ
จะตีฮีไปทั่วเนี่ย
เข้ามาเลยเข้ามา
เปิด
ไปประจาน
เฮ้ยจริงๆอยู่เห็นอยู่สัตหีบเห็นอยู่ร้านแบบ
เอามา อ๋อ
ไปทั่ว
ร้านอาหารน่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่เป็นแบบร้านอาหารเนี่ยเขาจะไปขายแบบนี้แหละ
ใช่ใช่มีของแฝด
มีว่าแบบเนี่ย
บ้านฉาง ใช่แฝดขยะ
แฝดสยาม
แบบสยาม นะ
แฝดสยาม
หลอกเองที่ไหนเนี่ย
จริงๆนี่เรื่องจริงแต่ยังว่ามันว่าเป็นแฝดหรือเปล่ามันจะใช่วะ
อ่ะ
จะไปเที่ยวเพชรบุรีไหม
ฮะ
คิดจะไปเที่ยวเพชรบุรีไหม
เครียด
เหรอ
ได้แฟนใหม่
เหรอ
แฟนอะไรอีกอะ
มา มาคนเดียวมาคนเดียว
วันนั้นมันมืด
เดี๋ยวถามหน่อย
มาคนเดียวด้วย
แล้วเฮียนัทพาเราได้เสียที่ไหนครั้งแรกอยากรู้เลยที่ไหนที่ไหน
ที่บ้านฉาง
บ้านฉางเขาหลอกไปทำไงวันนั้นอ่ะ
ว่าช้า
เราไปแฟนกันนอนโรงแรม
นอนโรงแรมไม่ก่อนไปนอนเขาหลอกเราว่าไง
มาที่รักที่รักที่รักชวนไปนอน
โอ้เขาให้ความหวังเรา
ไม่เชื่อแล้วเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
อ๋อ
กดตีเลย
จริงที่รัก
โอ้ที่รักเลย
ไม่ได้เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
I love you เงี้ย I love you
เจ้าชูไหมเจ้าชูไหม
นี่ไอ้แล้วดูแบบนี้อ่ะ
ฮะ ไหม
เจ้าชูไหมแฟนแก
เนี่ย
ไม่ใช่ I love you ไงคาราบาว
ไม่ใช่ดิ
เขาเจ้าชู้ไหมเขาเจ
คาราบาว
เจ้าชู้
้าชู้ด้วย
ชอบมีแฟนเยอะ
อ๋อแล้ว
อัน
อ๋อ
ทุกวันนี้เรายังจำเขาได้ไหมเรายังรักเขาอยู่ไหม
นี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงแล้ว
จำได้เขาเจอบ่อย
เจอที่ไหนเอาหรือว่าเจอที่ไหน
เจอ จากตะหีบ
เดี๋ยวโทษนะลูก
ถูกไหม
ก็ไปทั่ว
ไอ้
อ๋อ
เขาจำได้
นี่นะคนนี้คือ
กูไม่ให้มึงเห็นแล้ว
แฟนเก่าเฮียนัทนะฮะแฟนเก่าเฮียนัท
เหี้ย
ให้
เอ้ย
หกพวงอ่ะแถมให้
เนี่ย โอ้เขาแถมด้วยรักเขามาก
โอ้โหแถมให้ด้วย
ลาก I love you
ไอ้แล้วว่าไป
I love you
หกพวงนะ
ขอบคุณมาก
ไอจับมือทำไมอ่ะจับมืออะไร
แล้วเวลาเจอที่ไหนไม่ต้องทักไม่จับแล้ว เวลาเจอที่ไหนไม่ต้องทักแล้วนะ
มีลายป่ะมีลาย
อ้าวอ้าว
อ้าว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 
ป่ะ ลายป่ะ แย่งอยู่บ้านฉาง
อ่ะ
แกชอบคนที่ไหนนะ
อ๋อ
ชอบเป็นนานบ้านฉางนะชอบบ้านฉาง
อ๋อ
I love you
นี่เลิกกันมากี่ปีแล้วขอโทษ
หลายปีแล้ว
ขอโทษที่ดั้งเราหักเพราะเขาตบเราใช่ไหม โอ้โหทำไมแก
ไปนะเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดน
นี้ ทำไมนี่แก
ไปก่อนนะ
มันหล่นอย่างเงี้ยนะ
เอาลุก
ล้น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 
คนบอกเห็นไหมมือไม้อ่อนเห็นไหมจับมือด้วย
โอ้
อ่าอ่า
กูเก่งจริง
จับมือด้วย
เออเป็นไง
แต่ก็ต่อเสียง
ยัง
กิน
หน้า
มือด้วย
สี่เอง
ไป
จับมือ เสื้อส้มอ่ะ
เดี๋ยวไปถึงคุณหน่อยไปหาแฟนก่อน
ไอ้
ไปลาแฟนก่อน
what your name
ว่าอย่างนี้
ไหน speak อังกฤษได้ไหม
ไอ้ดาลิ
เป็นไงเป็นไง
อย่ามีคำว่าดาเดี๋ยวเดือดร้อน
นี่ไงขอลายให้อ่ะ
อ้าวเป็นไงเป็นไงเป็นไง
ไอ้ไรกูอีก
เฮียนัทเป็นไง
เดย่าชุเลศ
เป็นไง
อะไรนะ
ชื่อเดย่าชุเลศ
ยิฮะ
อย่ายาทุเรศ
เดย่าชุเลศ
ยาย่าทุเรศ
อ่ะมีลาย
แล้วกูต้องเอาไหมวะเนี่ย
เนี่ย
เอาไปก่อนลบดิ เอา
เดี๋ยว
เดี๋ยว
พี่มีลายมั้ยน่ะ
ไม่มีทองหรืออะไร
ฮะ ลาย
อะไร
อะไร
โอเค
เน็ตไม่แรง
เดี๋ยวตอนนี้
เน็ตไม่แรงคลื่นแรงไหม
สามีกับภรรยาเขาเริ่มขอไลน์กันแล้วฮะ
เอามาแลกไลน์หน่อยมาแลกไลน์หน่อย
เดี๋ยวเป็น
อาจารย์มาเขา
แป๊บหนึ่งอ๋อ
เน็ตไม่แรง
เน็ตไม่แรง
อ๋อเน็ตไม่แรง
199 เอง
ฮะ
199
199
อ่า
โอ้โหรู้เลยนะ
โอ้มีคนโทรหาทั้งวันเลยเนี่ย
ใช่
เขาสั่งอะไรก็สั่งดอกไม้อะ
ป่า
กิ๊
เพื่อน
เพื่อนนะ
กใช่ไหม
ขอไลน์
ขอไลน์ โอ้ แน่นอนว่ะเอาไหมเนี่ย
เอา
เอาอะ
ใช่
เราเจอเคยเห็นกันที่ไหน
มันฉางจีบไปนานแล้ว จีบไปนานแล้ว
ไม่ใช่อะ
ใช่
ตอนนี้ อดีตแฟนเก่าเขามาเจอกัน เนี่ยแล้วคืนนี้ไปพักที่ไหน
โรงแรม
บอกเขายังได้ไลน์บอกเลยนะ
ใช่
แชร์ให้พี่เขาด้วย
ใช่
บุญ
ไหน หึงไหมเขาคุยกับผู้หญิงเนี่ยหึงไหม
มึงไป ผู้ชาย
อ๋อ
บุญมึงไปตรงหน้าเซเว่นนี่มันจะมีร้านหวยแผงใหญ่ๆอยู่
เอ้าแล้วคนนี้แฟนเก่าป่ะ
ไม่ชอบ
ไม่ใช่
ไม่ชอบ
พี่เขาเสื้อแดง
อ้าว
อ๋อเสื้อแดงอย่างเดียวยันหมอ
ชอบเสื้อแดงอย่างเดียว
หน้าเซเว่นนี่แหละหน้า
เสร็จแล้ว
เนี่ยฝังใจ
เซเว่นแยกเคอ่ะ
ชอบเสื้อแดงเลยนะ
เนี่ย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 
อยู่ตรง
อ่า
เนี่ย
จำได้ไหม
ใช่คนเดียวกันป่ะ
ใช่ใช่
โอเค
เดี๋ยวยาทุเรศ
แล้วเรา บุญมันอยู่ตรง
เดี๋ยวมาชื่อ
หน้าเซเว่นมันจะมีแผ
ชื่อนะ ชื่อยาย่า
งหวย
ชื่ออะไรพูดดัง
เดี๋ยวยาทุเรศ
บุญไปเอาหวยให้เราหน่อย
ๆชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวยาทุเรศ
อาจารย์
ไปเอาพอ
ดังๆ
เดี๋ยวยาทุเรศ
ไปเอาปุ๊บเราบอกเราแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราจะขอ
สองชื่ออะไร
ยาย่าทุเรศ
เดี๋ยวเราจะเอาตังค์เขา
เนี่ย
ไม่ต้องย้ำไม่ต้องย้ำ
โอเคสิบใบ
คนเนี้ยสนใจป่ะ
ตอนนี้อยู่นี่อยู่มาพุทธนี่
คนนี้แฟนเก่าป่ะ
ใช่ใช่
คนนี้
ไหน
ใช่ป่ะ
เนี่ย
อะไรคนนี้ก็ใช่อุ้ยตายหาไว้แฟนเยอะจังเลยเว้ย
บ้าวะเนี่ย อย่างเงี้ยเดี๋ยวไปไอ้
เนี่ย
ไปตรงนั้นจริงนะ
มีหมาอุ้ม
โอเคขอบคุณครับ
โอ้ยาย่าทุเรศชื่ออะไรนะ
ทุเรศ อ่า
คืออะไร
เดี๋ยวยา
เอามองกล้องแล้วบอกชื่อด้วย
คืออะไร
เดี๋ยวยาทุเรศ
คนชื่อยาย่านี่ทุเรศทุกคนไหม
ทุเรศทุกคน ใครชื่อณเดชน์อ่ะ
ฮะ
ใครชื่อณเดชน์
นี่ไงอ๋อผมว่า
นั่นน่ะณเดชน์อันนี้นรก
ไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือแล้ว
โอเค
เดี๋ยวยาทุเรศ
โอ้โห
มา ขอไลน์มั่ง
เออเอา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 
เอา ก็ได้ไปแล้วไง
ไม่เห็นขึ้นเลย
โอ้
เออ
หยอกกันหยอกกันหยอกกันโอ้โหผมเมียหยอกกัน
อย่ามองอายเขา
อายเขาอะไม่มีอะไรนะอายแล้วมั้ง
อายเขา
อย่าไปบอกใครอีกอะ
เดี๋ยวเจอบ้านฉางอีก
ไปแล้วไปแล้ว อุ้ยเฮีย
ว่าไม่ใกล้ๆ
อุ้ยเฮีย เฮียขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ใช่ขนาดนี้แต่มันจำได้
ฮะโก โก
เคยมันไอ้นี่เราเคย
เดี๋ยว
เคยเจอกัน
ไป
อ่า
เจอกันนี่
ก่อนนะที่รัก
โอ้โห
เอายังไม่ไปนะ
โอ้โหจะไปยังไงบอกที่รัก
อยู่บ้านฉางไปไหนก็เจอ
อ๋อคนบ้านฉางไหนก็เจอ
อ้ายเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
วันหน้าแล้วจะไม่ให้เจอแล้วไม่ให้เห็นด้วย เห็นแล้วบอกไอ้เขาอะไรบ้า กูไม่น่าทักเลย อะไรเนี่ย
ไม่ดู ไข่ปลาหมึกอะ
เอ็นหอย
เขาเรียกว่าอะไร
เอ็นหอย
ฮะ
แต่มันเอ็นมันเล็กน้อย
เอ็นหอย
เรียกไม่เป็นค่าเมนู
เอ็นหอยทอดกระเทียม
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนโกคุยใช่
มาตาพุธ
มาตาพุธ
โก
จังหวัดระยอง
มาบตา
มาตา
มาบตาพุธ
มาบตาพุธ
มาตาพุธใช่ไหม
จังหวัด
มาบตาพุธ
จังหวัด
ระยอง
จังหวัดระยอง
ระยอง
ครับ
แล้วจะบังเอิญเลยนะ
เออ
ทีนั้นก็ได้เจอแฟนเก่าด้วยใช่ไหม <laughs>
ดีใจมาก
เออดีใจไหม
เสือกจำกูได้
ดีใจใช่ไหมโอ้โห
นี่หาจริง
<laughs> เออ
ขนาดวันนั้นได้มันเอ้ยเจอกันกลางคืนนั่นน่ะ มันยังจำได้อะ
เออ สุดยอดเลย